คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ไปก่อน กุมารทองต้นตำรับ
กำลังมาแรงเลยนะกุมารทองตอนนี้เนี่ย
เอาเจ้ามาพี่นี่ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
อืม
เอฟ ซี เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
โตเราอั่นยับเข้ามา
กดติดตามกด subscribe ทางช่องให้เด้
เออเออจะไปไกลคุลู่เจ้า
อค่ะ
อ่ะก่อนอื่นสวัสดีพี่หน่อยนะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากไปจั่งซี้
ดีครับ
วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเนาะพี่เนาะ
บ่ครับ <laughs> ฝนตกครับฝนตก
อืม ฝนตกครับ
คนยังแพ้อากาศไปทางนอกบ่ได้ดอก้
<laughs> โอ เป็นไง
ฝนตก
เป็นจังไดอาการเป็นไง
ร่างกายตอนนี้แข็งแรง
ก็ยังมีไอครับ
ให้
อ
ส่วนหน้าฝนนี่ผมสิแพ้
ืม
แพ้อากาศเย็นเป็นปอ้ดแต่ยังน้อยเลย
อืม โอ
เป็นโรคปอด
แม่นแต่ยังน้อยเป็นโรคปอดเรื้อรังบ่เซา
อื
ครับ
ม
งวดที่แล้วนี่สี่หนึ่งตรงๆเลยนะพี่หน่อยเนาะ
ครับ
อืมเป็นเป็นเป็นเลขความฝันใช่ไหมหรือ
กุมารทอง
ฝันครับฝัน
ว่ากุมารมาบอกหรือว่ายังไง
ฝันผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นเสียไปตั้งหลายปีแล้วเพิ่นมาบอก
ครับ
เพิ่นเอา เอ่อ ฝันว่าเพิ่นเอาไก่มาให้
อืม
กับงัวงวดที่แล้ว
เออ อื
ไก่กับงัว
ม
ไก่กับงัว
ตีว่าตัวใดก่อนฮะ
ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นตีให้ เอฟ ซี อยู่สุรินทร์มันตีให้เก้าหนึ่งกับสี่หนึ่ง
โอ้ก็เลยเข้าตรงๆเลย
งวดที่แล้ว ครับ
เมื่อกี้ที่เอากุมารทองมาโชว์นี่พี่หน่อยเลี้ยงมานานแล้วเหรอครับ
ปกตินี่มันเป็นของป้าเรือนหลังตรงข้ามแล้วเพิ่นไปอยู่ไอ้ฮ่องกง
เออ
เพิ่นไปอยู่ฮ่องกงสมัยผมบวชเนาะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นไปเล่นนำ
เออ
ไปเล่นนำก็เลยทักเพิ่นช่วงผมบวชอยู่เลยทักเพิ่นว่าเอ้า โยมแม่ออกอั่น ไอ้บักน้อยน้อยเจ้าเอามานำเฮ็ดหยังเจ้าเอามานำมันคือหิวมันเจ้าบ่ให้หยังให้มันกินแหน่บ่อยู่บ้านซั้นดอกบ่เลี้ยงมันบ่ซั้นดอกเพิ่นเลยว่าเอ้าเจ้าคือรู้ซั้นเลาโอ้ขนคิงลุกซั้นเลาว่า
ครับ อื
เอ้าอั่น
ม
ตั้งอยู่เทิงหิ้งตั้งซื่อซื่อเดะตั้งโชว์มันแล่นก้นเจ้ามันหิวข้าวหิวน้ำเจ้าคือบ่เลี้ยงมันแหน่บ่เหลือโตนมันบ่ซั้นอีแม่แม่หิวข้าวหิวน้ำมึงก็บ่ให้มันกินซั้นดอกว่า <coughs> มันเอิ้นใส่เจ้าเจ้าบ่ได้ยินบ่ซั้นบ่บ่รู้ซั้นเลาว่า
อ๋อพี่หน่อยเห็นเหรอครับ พี่หน่อยเห็นเลยใช่ไหม
ก็ช่วงเราบวชมันก็ธรรมดาเนาะผู้ทรงศีล
โอ้สัมผัสได้อย่างนี้เนาะ
มันก็มีความสัมเราก็สัมผัสได้
โอ
คือพี่น้อยเพิ่นบวชมาตั้ง้แต่น้อย
เทิงเราก็เรียนธรรมอยู่แล้วนะ
อื
ครับ
เรียนฝ่ายธรรมอยู่แล้ว
ม
<coughs> ก็เลยศึกษาด้านนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยถามเลาเลาก็เลยคันเลี้ยงคันเลี้ยงบ่ได้บ่ได้ก็เอามาถวายซะเด้อเลยเว้าหยอกเลาทีแรก
อืม
ก็บ่คิดว่าเลาสิเอามาให้อีหลีเลาก็เลยเอามา เลาว่าเลาเลี้ยงบ่ได้อีหลีเลาว่าเพราะว่าเลาคล้ายคล้ายกับเจ้า มีแล้วนะ เจ้ามีแล้วก็เจ้าก็ลืมไป
อืม
ลืมที่เคยเลี้ยงก็เซาเลี้ยง เพราะว่าไอ้ กุมารตัวนี้เพิ่นเอามาจากไอ้วัดระฆัง
อืม
อือ เพิ่นเอามาจากวัดระฆัง
มีมีให้บูชาหลายบ่ค่ะ มีให้บูชาบ่แบบเนี้ย
บ่มีครับ เพราะว่า
มีองค์เดียวบ่พี่น้อย อ๋อ
แม่น ฮ้วย แต่ก่อนก็บ่ว่าแหล้วแต่สมัยบวช แต่ว่าอันนั้นเอามาให้เฒ่าพ่อเพิ่นเลี้ยง
ค่ะ
น้อยน้อยหนึ่งเดะ เป็นเด็กน้อยเลยอันนั้น
ครับ
อันนั้นเอามานำผู้เฒ่า เพิ่นมานำหาลูกเพิ่น เพิ่นให้สองอย่าง มีกุมารทองกับขุนแผนตอนนั้น ผู้
เพิ่น
อืม
เฒ่า
ให้
เก้าสิบเก้าปี
อ๋
โอ้
เกือบร้อยอะ
โอ
อ เพิ่น
้
เลาว่าอั่น
เอาให้ไว้น่ะ
มานำหาลูกชายเลา เลาคนสุรินทร์ เลามานำหาลูกชายว่าลูกชายนำติดผู้สาวมาแล้ว
อืม
มานำหาบ่เห็นว่าซั้น ไปบ้านนั้นบ้านนี้คนว่าไปอยู่หั้นไปอยู่นี่ก็บ่เห็นซั้น
อืม
เลามาขอข้าววัดกินก็เลยเอาข้าวน้ำเอาเงินให้เพิ่น เพิ่นว่าบ่มีแนวตอบแทนว่าซั้น เพิ่นก็เลยให้
เอากุมารกับขุนแผน
ให้มาสองอย่าง
อื
<coughs> พ่ออยู่เรือนนี่เพิ่นเอาไป
ม
เพิ่นเอาไปกินเหล้าไปยังบ้านพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านโซ่น่ะ ได้โดดลงตะล่าง เฒ่าพ่อเลาไปหาจั่งใดก็บ่เห็นมันหนีไปเลยแห้ม
โอ
เลาไปเฮ็ดผิด
กุมารเนี่ย
อืม
แม่น ประมาณนั้น
โอ้ ยกมาให้เบิ่งชัด ๆ อีกแหน่ค่ะ
แต่ก่อนอยู่นำ
อยู่นำพี่หน่อยจักปีแล้วนี่
แต่ลูกสาวทันเกิด เดี๋ยวนี้ลูกสาวก็สิบสามปีแล้ว
สิบสาม ปีแล้ว
ถ่ายรูปไว้ก่อนพี่น้อง
ก็
คือเขาให้โชคไหม?
ก่อนก่อน ก่อนมาอยู่นำผมประมาณสิบ เอ้ย บ่แม่นสิบ ประมาณยี่สิบกว่าปีอยู่ ยี่สิบกว่าอยู่
แล้วเขาให้โชคไหมครับพี่หน่อย?
อืม
ก็ให้อยู่ครับ ให้อยู่
โอ้
อ๋อ แต่
มา
ช่วงบวช
กี้
มาแบบไหน
ก็ให้อยู่
มาใน
ในฝันในนิมิต
ฝัน
บางเที่ยเรานั่งสมาธิก็หยอก แต่ว่า
อ๋อ
มาหลังหลังมาพักหนึ่งช่วงผมไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะไปมีครอบครัวอยู่กรุงเทพ
ครับ
เราก็บ่ได้เอาไปนำบัดเราอยู่บ้าน
จ้ะ
อือๆ
เพิ่นเที่ยวเพิ่นก็ไปไปมามา
ครับ
เพิ่นบ่ค่อยอยู่กับเราประจำดอกนี่
อื
เพิ่นอ
อืม
ม
ยากไปเที่ยวเพิ่นก็ไป เพิ่นเพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้วเดะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นบ่ได้สนใจว่ามาอยู่กับเราหรอก บางเที่ยเพิ่นก็ไปเที่ยว
อืม
ไปเล่นของเพิ่นนั่นแหละ
อืม
<coughs> เวลาเราเอิ้นหาจั่งซี้ก็มา
ค่ะ งวด งวดนี้ฝันไปค่ะพี่หน่อย
ฝันไปมันก็จับใจความบ่ได้เนาะ แต่ว่าฝัน ยังว่าฝัน ฝันอยู่ แต่ว่ามัน มันยังบ่มั่นใจปานใดนะ เพราะมันทันได้ใกล้มื้อเนาะ
โอ้ วันนี้วันที่เท่าไรแล้วสิบสอง
เท่าใดแล้ว
มื้อนี้
แล้ว
สิบสอง
วันพระเดะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
อืม
ใกล้แล้ว
ใกล้อยู่มัน ก็บ่ ส่วนมากผมฝันนี่ส่วนมากมันอย่างต่ำนี่ให้ ให้เหลืออยู่สามมื้อซะไป คันฝัน
อืมเอาต่องวดก่อนก็ได้ค่ะพี่หน่อย
สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก อันนี้เหลือสี่ สี่วัน
มักในใจมักตัวใดคะงวดนี้
ในใจบ่ครับ ใจยังทันได้มีครับงวดนี้ยังเป็นนั่นอยู่แต่ว่าอั่น
เป็นซื่อซื่อ
เป็นซื่อซื่อเป็นบ่อันนั้น แต่ว่างวด แต่ว่าก็ฝันอยู่
อ้าว เล่าความฝันให้ฟังหน่อยครับ เดี๋ยวช่วยแปล
ฝัน คล้ายคล้ายฝันเห็นแม่หญิง
ครับ
แม่หญิงผู้นั้นมาเอิ้นใส่คือ อั่น คือเป็น คือจั่งสมมุติคือจั่ง เจ้าอยู่กับเมียจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
มาใช้มาใช้เรา
อืม
เฮ้ยเฮ้ยว่าซั้นขนของขึ้นรถกระบะให้แหน่ว่าซั้น ขนอิหยังก็เลยถาม
อืม
ขนหมากไม้ว่าซั้น เจ้าสิเอาหลายปานใด หลายเติบว่าซั้น ฮ้วยข้อยเอาเป็นได้เป็นข้อยอยากได้เป็นตันพู้นแหล้วเพิ่นว่า เพิ่นสิขนขึ้นรถน่ะ
อืม
แต่ว่าหมากไม้หมากอิหยังล่ะมันคือเป็นเหลืองเหลืองซั้น
อืม
เพิ่นเอาใส่แพ็กคือหมากทุเรียนนั่นล่ะใส่แพ็กเป็นถุงสี่เหลี่ยม
ครับ
อืม
บัดนี้ เพิ่นว่าก่อนเจ้าสิเอาขึ้นน่ะ เจ้านับให้ข้อยก่อนเด้อเฮ้ยว่าซั้น ก็เลยให้นับ นับแล้วหลงบัดนี้ เพิ่นเลยเถียงกัน
อืม อื
เถียงกันกับเพิ่น
ม
เจ้าน่ะบ่แม่นนับผิดแล้วบ่เฮ้ยซั้นเลยถามเพิ่นถาม
ครับ
เอ้า นับผิดจั่งใดข้อยก็ว่าข้อยนับคักอยู่เดะ
อืม
บ่แม่นดอก อั่น มีหญิงผู้หนึ่งตอบขึ้น จักมีหญิง เสียงมีหญิงผู้หนึ่งแทรกเข้ามาว่าจั่งใด
อืม
เจ้าแม่นดอกข้อยเห็นเจ้านับมาโดนแล้วเดะน้าว่าซั้น
อืม
ข้อยว่าเจ้านับผิดซั้น เจ้าว่าข้อยนับผิด เจ้าว่าข้อยได้เท่าใดซั้น ถามเขาถามยายนั่นคืน
อืม
อืม
ข้อยว่าเจ้านับได้ห้าสิบถุงนั่นล่ะขึ้นไปว่าซั้น
โอ้ บัดนี้เป็นผู้หญิงอีก
แม่น บัดนี้ทาง อั่น ผมได้ยิน บัดนี้ผมก็เลยเถียง บ้า ยายนี่เจ้าหาว่าข้อยปึกบ่ซั้นดอกว่า
อืม
ข้อยบ่ได้ปึกเด้อซั้นดอก ข้อยนับขึ้นครบอยู่ ข้อยว่าข้อยเอาขึ้นเป็นครึ่งรถแล้วเดะนี่ เจ้าสิมาว่า อั่น ห้าสิบจั่งใดซั้นดอก
อืม ได้จักถุง
เจ้าว่าซั้นเจ้าได้นับได้จักถุงว่าซั้น ผู้ อั่น คือจั่งเมียเราถามซี้ล่ะ
ครับ
เออ ๆ ๆ
เจ้าว่าเจ้านับคักเจ้าได้จักถุง เจ้ามาทักข้อยก่อนเนาะ ข้อยก็ได้แค่เจ็ดสิบห้าถุงนั่นแหล้วซั้นดอกว่า
อ
ในฝันน่ะ
ื
ก็เลยเถียงกันไปเถียงกันมาเรื่องเจ็ดสิบห้าอยู่นี่จนตื่น
ม อืม ๆ
อืม
เอ้า
ก็บ้านผู้
ก็
ฝัน
หญิง ผู้หญิงก็เป็นสี่
แต่บ่รู้นะว่าสิตีแบบใดแต่ว่าในฝันเถียงกันเรื่องเรื่องตัวเลข
เอาสี่ใส่ล่ะเนาะ แต่ ตามจริงน่ะบ่มีเมีย
เอาเอาหมากไม้ขึ้นรถ
คือความเป็นจริงนี่พี่หน่อยจะบ่มีเมีย
เออ บ่มีบ่มีเมียอยู่สองคนกับลูก
จะโสด แต่ว่า
ในฝัน
อ๋อ ในฝันหั้นน่ะ
อืม ในฝันส่วนมากฝันนี่สิมาลักษณะแบบนี้ตลอด
อืม
คือพ่อใหญ่นั่นเอามาให้
อืม
เอาของมาให้งวดก่อนคือกัน คือจั่งคนสนิทกันนี่ เลามาเอิ้นหำหำว่าซั้น ตามจริงเลาบ่ได้เป็นคนสนิทเดะ เลาคนอีกบ้านหนึ่งพู้น
อื
เลามาฝันมาเอาไก่มาให้งวดนั้นก็ดะ
ม
งวดหว่างกี้ก็ดะ เอาไก่มาให้ตัวหนึ่งกับ อั่น วัวเนาะ ที่ว่า อั่น เพิ่นตีเป็นสี่หนึ่งน่ะ
สิบ่ อั่น มีสี่อีกบ่ สิบ่เอาสี่นำหน้านามผู้หญิงบ่
บ่ก็ ก็บ่รู้ครับ ต้องไปตีกันเอา
แต่แต่ว่า ห้าศูนย์ กับอะไรนะ เจ็ดห้า
ใส่สี่นำ
เจ็ดห้า
สี่ห้าศูนย์
โอ
แต่ว่าเถี
สี่เจ็ด
้
ยงกันเรื่องเจ็ดห้านี่แหละ
ห้า
แต่ว่าแม่หญิงเพิ่นว่าห้าศูนย์
อืม
สี่ห้าศูนย์
อืม
เจ้านับขึ้นไปนั่นสามสี่รอบแล้วเดะ
สี่เจ็ดห้า
เจ้าว่า ข้อยว่าเจ้านับผิดว่าซั้น เอ้า เจ้าว่าข้อยนับผิด
บัดนี้
เจ้าว่าข้อยได้เท่าใด ผมก็ไปถามเลา เลาว่า ข้อยน่ะว่าเจ้านับได้ อั่น คัก เจ้าได้ห้าศูนย์คักเดะน้าว่าซั้น บ่แม่นดอกยายนี่
อืม
เจ้าอย่ามาเถียงข้อย ข้อยได้เจ็ดสิบห้า เลยว่ากันนะ
เถียงกับ
อืมๆ
เถียง
เขาอะไร
นั่น
กันเถียง
<chuckles> โอ
เป็นโตปานนั้น
กับเขา
้
ล่ะ
เอ่อ เถียงไปเถียงมาก็จนรู้เมื่อ แล้วเอ้า ฝันจั่งซี้วะ ฝันแปลกแปลก
ก็สิสี่ห้าศูนย์ สี่เจ็ดห้าเท่านั้นแหล้ว ผู้หญิงนามสี่ ผู้หญิงมาก่อนเนาะ
ก็บ่รู้ แต่ว่า
อืม
ก็ได้ยินข่าวแว่วแว่วว่าเจ็ดไอ้ห้าศูนย์ซื้อบ่ได้แล้ว
ตีช่วยกันเด้อ ฮะ ห้าศูนย์น่ะ
เพราะว่าเต็มแล้ว
มันดัง มันดังอะ
จักแหล้วสิเดี๋ยวๆ
เลขดังเขาว่าคันผู้ใดซื้อออก
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะ
ถึงออกก็แม่นเขาบ่จ่ายเงินว่า
อื
โอ้ติมันดัง
ได้ยินว่า
ม
แรงแม่นบ่ อั้นน่ะ บ่ทันได้ตีซ้ำ <laughs>
ผม ผมบ่ได้ยิน ผมได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะแต่ก็บ่รู้ได้ยิน เอฟ ซี ทักทักมาอยู่
เอาเบอร์โทรพี่หน่อยลงนำแหน่ เอาให้ เอฟ ซี ตีแล้วโทรมาบอกเนาะ เบอร์โทรเบอร์ใดเกาะ ใส่เบอร์โทรเลาแหน่
เบอร์โทรบ่ครับ
จ้า เดี๋ยวให้เพิ่นลงเบอร์โทรให้นำ ลงให้นำแหน่ทางใต้คลิป เอฟ ซี ก็ตีช่วยกันคอมเมนต์มา แต่ที่แน่ๆยืนพื้นน่ะ ห้าศูนย์เจ็ดห้า
เอ้า คือหมุนหมุนบ่รึดึง
ฟังฟังเว้าอยู่นี่
บ่ออก
ดึงดึง
โอ้
ตัวใหญ่
เอ้า แปลว่ามันบ่ออกวะ
ตัวใหญ่โอ้ ตัวน้อยเขาบ่ให้ใช้
เอาเหลี่ยมๆมันออกอ่ะ
เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยครับพี่หน่อย
ฮะ
เขียนตัวใหญ่ๆหน่อยครับ เออ
อือ เหลี่ยม
เออ
เอาเหลี่ยมมันเขียนเอา
ตี งวดที่แล้วก็ เอฟ ซี ได้ตีให้ เพิ่นโทรมาบอกเนาะ
อืม
ก็ได้สิบสี่กับสี่หนึ่งบ่
อืม
เอาเอียงมาทางพี่จักหน่อยบัดนี้ หรือว่า
ฝันฝันว่าจั่งใดก่อค่ะฝันว่าเถียง ไปเอาหยังก่อกับผู้ใหญ่
อืม ย้ำความฝันเราฟัง
อ่ะแคปหน้าจอไว้
อ๋อ เถียงกับแม่หญิง
อืม
เถียงกับแม่หญิงเพิ่นนั่น
เอ้ายกยกขึ้นด้วยพี่
<laughs>
ค่ะเว้าความฝันไป
<laughs> เออ
เอาไง
นำยกไปนำ
เออ
เถียงกับแม่หญิงว่าเอาผลไม้ขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วเพิ่นให้นับ
ค่ะ
ให้นับไอ้ เอาผลไม้น่ะขึ้นรถ
ค่ะ
เพิ่นจะเป็นตันแล้ว แต่ว่าเพิ่นให้นับตัวเลขขึ้นนำเพิ่นว่าน่ะ
อืม
ก็เลยนับว่าเจ้าของนับได้เจ็ดสิบห้า
อืม
เลยเถียงกัน เถียงกัน เพราะว่ามีหญิงผู้หนึ่งนั่นสอดเข้ามาว่าบ่แม่นดอกเจ้านับผิดน้าว่าซั้น เจ้านั่นนับผิดว่าซั้น เจ้าได้ห้า